สี่ ผู้รับการทดสอบควรฝึกปฏิบัติทั้งสองข้าง เพื่อเลือกขาข้างที่สามารถก้มให้ปลายนิ้วเข้าใกล้ หรือเลยปลายเท้าได้ดีที่สุด ห้า ให้ผู้รับการทดสอบทำท่าก้มแตะปลายเท้าข้างที่ดีที่สุดสองครั้ง หลังจากนั้นทำการทดสอบสองครั้ง จัดระยะห่างระหว่างปลายนิ้วกลางกับจุดกึ่งกลางของปลายรองเท้า ซึ่งกำหนดให้เป็นจุดศูนย์ ถ้าปลายนิ้วไม่ถึงปลายเท้า ระยะทางที่วัดได้เป็นลบ ถ้าแตะปลายเท้าพอดีบันทึกคะแนนเป็นศูนย์ ถ้าปลายนิ้วเลยปลายเท้าระยะทางที่วัดได้เป็นบวก ระยะทางที่วัดได้เป็นเซนติเมตร วิธีที่ห้า มือไขว้หลังแตะกัน วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินความอ่อนตัวของร่างกายส่วนบน โดยเฉพาะหัวไหล่ ซึ่งสำคัญต่อการทำกิจกรรม เช่น การหวีผม การสวมเสื้อทางศีรษะ รวมทั้งการคาดเข็มขัดนิรภัย เครื่องมือ หนึ่ง ไม้บรรทัด ยาว สิบแปด นิ้ว วิธีการ หนึ่ง ให้ผู้รับการทดสอบ ยืนและยกแขนข้างที่ดีที่สุดขึ้นเหนือศีรษะ แล้วงอศอกมาด้านหลังข้ามบ่าข้างเดียวกัน ฝ่ามือคว่ำชี้ลง เหยียดแขนและนิ้วมาที่กลางหลังให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แขนอีกข้างงอศอกจากเอวขึ้นมาทางด้านหลัง ฝ่ามือหงายชี้ขึ้น เหยียดแขนและนิ้วไปที่กลางหลัง พยายามเอื้อมแขนให้ปลายนิ้วเข้าใกล้หรือซ้อนกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง ให้ผู้รับการทดสอบเลือกแขนข้างที่สามารถปฏิบัติได้ดีที่สุด สาม ทดลองฝึกปฏิบัติสองครั้ง บันทึกค่าที่วัดได้ทั้งสองครั้ง และเลือกค่าที่ดีที่สุด สี่ การวัด ให้วัดระยะทางระหว่างปลายนิ้วกลางที่ห่างหรือซ้อนทับกัน โดยวัดในแนวตรงดีที่สุด ถ้าปลายนิ้วกลางไม่สัมผัสกัน ค่าที่วัดได้มีค่าเป็นลบ ถ้าสัมผัสกันพอดี ค่าที่วัดได้เท่ากับศูนย์ และปลายนิ้วกลางซ้อนทับกัน ค่าที่วัดได้เป็นบวก ระยะทางที่วัดให้ความละเอียดระดับเซนติเมตร ห้า ไม่อนุญาตให้ผู้รับการทดสอบงอนิ้วเพื่อเกาะเกี่ยวกัน เกณฑ์เสี่ยง เพศชายมีระยะห่างระหว่างปลายนิ้วกลางทั้งสองข้าง เท่ากับหรือมากกว่า สิบ เซนติเมตร หรือลบสิบ เซนติเมตรขึ้นไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยง และในเพศหญิงมีระยะห่างระหว่างปลายนิ้วกลางทั้งสองข้าง เท่ากับหรือมากกว่า ห้า เซนติเมตร หรือลบห้า เซนติเมตรขึ้นไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยง วิธีที่หก ลุก เดิน นั่ง ไปกลับ สิบหก ฟุต วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินความคล่องแคล่วว่องไว และการทรงตัวขณะเคลื่อนไหว ซึ่งสำคัญต่อการทำกิจกรรมที่ต้องการความรวดเร็ว เช่น การรีบลงจากรถโดยสาร เครื่องมือ หนึ่ง เก้าอี้พับ สูง สิบเจ็ด นิ้ว หรือ สี่สิบสามจุดแปด เซนติเมตร สอง นาฬิกาจับเวลา สาม เทปกาว สี่ กรวย วิธีการ หนึ่ง วางเก้าอี้ชิดฝาผนัง หันหน้าไปทางกรวย ระยะห่างจากด้านหลังของกรวยถึงจุดที่อยู่ใต้ขอบที่นั่งของเก้าอี้ เท่ากับ แปด ฟุต สอง ผู้รับการทดสอบนั่งบนเก้าอี้ หลังตรง เท้าวางราบกับพื้น มือวางบนต้นขา เท้าข้างหนึ่งวางเหลื่อมไปข้างหน้า เท้าอีกข้างเล็กน้อย ลำตัวโน้มมาด้านหน้าเล็กน้อย ให้พร้อมจะลุกเดิน สาม เมื่อได้รับสัญญาณให้ปฏิบัติ ผู้รับการทดสอบลุกจากเก้าอี้ แล้วเดินอย่างเร็วเท่าที่จะทำได้ แล้วอ้อมกรวยกลับมานั่งที่เก้าอี้อย่างรวดเร็ว สี่ ผู้ทดสอบจับเวลาพร้อมกับให้สัญญาณปฏิบัติทันที และกดหยุดเวลาทันทีเมื่อผู้รับการทดสอบนั่งบนเก้าอี้ ทำการทดสอบสองครั้งและบันทึกเวลาที่ทำได้ทั้งสองครั้ง ห้า ก่อนการทดสอบควรสาธิตปฏิบัติให้ดูก่อน และผู้รับการทดสอบลองทดสอบหนึ่งครั้ง จากนั้นปฏิบัติจริงด้วยการทดสอบสองครั้ง การบันทึกผล บันทึกผลทั้งสองครั้งลงในแบบบันทึกและเลือกเวลาที่ดีที่สุด คือใช้เวลาน้อยที่สุด การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และรอบเอว วัตถุประสงค์ เพื่อประเมินองค์ประกอบของร่างกาย โดยเน้นที่ดัชนีมวลกายและเส้นรอบเอวเพื่อประเมินภาวะอ้วน เครื่องมือ หนึ่ง เครื่องชั่งน้ำหนัก สอง ที่วัดส่วนสูง สาม สายวัด ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สี่ เทปกาว ห้า ไม้บรรทัด วิธีการ หนึ่ง วัดส่วนสูง ถ้าไม่มีที่วัดส่วนสูง ให้ใช้สายวัดยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร โดยการตึงสายวัดในแนวดิ่ง แนบกับฝาผนัง ให้จุดศูนย์อยู่สูงจากระดับพื้น ห้าสิบ เซนติเมตร ให้ผู้รับการทดสอบถอดรองเท้ายืนชิดฝาผนัง ศีรษะชิดผนัง จากนั้นใช้ไม้บรรทัดวางบนศีรษะขนานกับพื้น จรดผนังบริเวณสายวัด อ่านค่าที่วัดได้เป็นเซนติเมตร ถ้าผู้รับการทดสอบหลังค่อมให้วัดส่วนสูงแบบอาร์มสแปน สอง ชั่งน้ำหนัก ผู้รับการทดสอบเอาสิ่งของและเสื้อผ้าที่หนักออก พร้อมถอดรองเท้ายืนบนเครื่องชั่ง อ่านค่าที่วัดได้เป็นกิโลกรัม สาม วัดรอบเอว ให้วัดบริเวณขอบบนของกระดูกเชิงกรานทั้งสองข้าง หรือบริเวณระดับสะดือ วัดตอนช่วงหายใจออก โดยใช้สายวัดแนบลำตัวพอดี อย่าดึงสายวัดแน่นจนเกิดรอยบุ๋มของผิวหนัง วัดระยะของรอบเอวเป็นเซนติเมตร การทดสอบสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุ เป็นการทดสอบเพื่อประเมินการเคลื่อนไหวในการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ การทดสอบนี้ค่อนข้างง่าย สามารถดำเนินการได้ในชุมชนและชมรมผู้สูงอายุ โดยไม่สิ้นเปลืองเวลามาก รวมทั้งการใช้อุปกรณ์ พื้นที่ และผู้ทดสอบไม่มาก จึงเหมาะที่จะใช้ทดสอบสมรรถภาพทางกายได้ทุกสถานที่
ขออบอุ่นร่างกายก่อน ขอ warm up ก่อนนะคะ อ่ะ warm